สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีของคนบันเทิงมานำเสนอค่ะ ใครเป็นแฟนคลับคุณจุ๋ยวรัทยามารวมตัวตรงนี้เลย คุณจุ๋ยวรัทยาคลอดลูกสาวแล้ว พ่อพุฒพี่พีเจยิ้มดีใจสุดๆ ครอบครัวของนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยาภรรยาสุดที่รักของดีเจพุฒ ที่ตอนนี้ครบทีมสี่คนแล้ว เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา จุ๋ยวรัทยาได้คลอดลูกสาวคนเล็กให้พ่อพุฒและพี่ชายน้องพีเจได้ชื่นชมแล้ว โดยในอินสตาแกรมของจุ๋ยวรัทยา ได้โพสต์ภาพและบอกเรื่องราวดีๆไว้ว่าสวัสดีค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ครบทีมสี่คนละนะคะ หนูแก้มยุ้ยมาเลยด้วยน้ำหนัก สามจุดสอง โลหนูหน้าเหมือนพี่พีเจไหมคะ หนูชื่อเด็กหญิงมุกพิชชาเกษตรศิลป์หรือว่าน้องเจเพิล ชื่อจีนอากงตั้งให้เพราะเฮียพีเจเรียกจูจูคือเจินจูแปลว่าไข่มุกแสนสวย ฝากทุกๆคนเมตตาเอ็นดูหนูเหมือนพี่พีเจด้วยนะคะ แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับแม่จุ๋ยพ่อพุฒกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว บ้านเต็มไปด้วยเสียงเด็กและครื้นเครงอีกเป็นเท่าตัวเลย ช่องของเราขอแสดงความยินดีกับจุ๋ยและครอบครัวด้วยนะคะ น้องเจเพิลหน้าตาน่ารักน่าชังมากเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ